สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับช่องวิเคราะห์ฟุตบอล ช่อง เดอะ ริปเปอร์ นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมนะครับ 2565 ฟุตบอลคู่แรกนะครับไปอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็คู่นี้เองนะฮะเป็นลีดยูไนเต็ดนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ โดยคู่นี้นะฮะเป็นทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับทีมอันดับหนึ่งของตารางนะครับนะเปิดราคาต่อด้วยราคาครึ่งควบลูกไหลขึ้นเป็น1ลูกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูราคาน้ำกันก่อนนะครับ ราคาน้ำนะครับวันนี้นะฮะอาร์เซนอลนะฮะทีมจ่าฝูงนะครับนะทีมอันดับหนึ่งของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะวันนี้นะฮะราคาที่เปิดมาคือครึ่งควบลูกไหลขึ้นเป็น1ลูกนะครับในตลาดของเบ็ด365นะฮะเรทแรกที่จ่ายนะฮะจ่ายน้ำต่ำ 0.85 เรทปัจจุบันจ่ายน้ำล้น 1.00 นะครับนะจ่ายน้ำต่ำทางด้านบอลรอง 0.90 สกอร์สูงนะครับไหลลงจาก3ลูกเหลือ2ลูกครึ่งควบ3นะครับสกอร์ต่ำน้ำล้นแบบนี้นะครับนะผมบอกให้เลยว่า BD มีเด็ดทางด้านสกอร์สูงแน่นอนนะฮะ ส่วนทางด้านฟอร์มนะครับนะ6นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดนะครับนะไม่ค่อยดีเลยนะฮะเพราะว่า6เกมที่ลงเล่นไปนะฮะชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็เป็นการแพ้ทั้งหมด3เกมเสมอ2เกม3นัดหลังสุดที่ลงเล่นไปนะเป็นการแพ้2เกมเสมอ1เกมนัดล่าสุดก็แพ้มานะฮะส่วนทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลเองนะครับ6นัดหลังสุดที่ลงเล่นไปนะถือว่าดีสุดยอดมากเลยในฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มลุ้นแชมป์มากๆเลยทีเดียวเพราะว่า6เกมที่ลงเล่นไปนะฮะเป็นการชนะทั้งหมด6เกมรวดเลยนะครับ ส่วนทางด้านสถิติการมาเจอกันหรือ head to head นะครับในรอบ6นัดที่ผ่านมานะครับลีดยูไนเต็ดไม่เคยชนะอาร์เซนอลเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับย้อนหลังไป2ปีหลังสุดนะครับตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2022 นะครับเป็นอาร์เซนอลชนะไปทั้งหมด5เกมรวดเลยนะครับนะขออภัยเป็นการชนะ5เกมนะครับนะเสมอ1เกมนะครับนะนัดแรกชนะ1-0นัดถัดมา 0-0 และอีก4นัดรวดเนี่ยนะฮะเป็นการชนะ4นัดทั้ง4นัดเลยนะ ซึ่งนัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับอาร์เซนอลกดลีดยูไนเต็ดไป 2-1 ในบ้านของอาร์เซนอลนะครับนะก่อนหน้านั้นก็ถล่มไป 4-1 นอกบ้านนะครับ ส่วนทางด้านสถิติการมาเจอกันขออภัยนะส่วนทางด้านสถิติการเล่นในบ้านหรือนอกบ้านของ2ทีมนั้นนะฮะอาร์เซนอลนะครับตั้งแต่เล่นฤดูกาลนี้มานะครับเล่นเป็นทีมเยือนทั้งหมด4เกมชนะไปทั้งหมด3เกมเสมอ1ยิง9เสีย3ยิงเยอะเสียน้อยนะฮะเสียเฉลี่ยเกมละลูกยังไม่ได้เลยนะฮะโอ้โหถือว่าสุดยอดมากในฤดูกาลนี้อาร์เซนอลนะทั้งฟอร์มในบ้านนอกบ้านถือว่าสุดจัดประหลัดขิกเลยนะฮะส่วนทางด้านทีมเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดนะครับนะ4เกมที่ลงเล่นในบ้านก็ถือว่าโอเคใช้ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่า4เกมที่ลงเล่นไปชนะไปทั้งหมด2เกมเสมอ2เกมยังไม่แพ้ใครมาเลยยิง6เสีย2นะก็ถือว่ายิงเยอะเสียน้อยก็ถือว่าโอเคใช้ได้ส่วนทางด้านสกอร์สูงในครึ่งแรกผมว่ามีประเดิมแน่นอนอ่ะ1เม็ดนะครับเพราะดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะอาร์เซนอลมียิง 100% นะฮะแล้วก็ลีดยูไนเต็ดเนี่ย 87% ส่วนเลนลูกครึ่งนะครับก็โอเคใช้ได้นะครับส่วนเม็ดที่3นี่ก็ไปลุ้นกินเอานะคู่นี้นะครับผมมองว่าวันนี้นะฮะยิงแหลก ยิงแหลกแหกกระเจิงอ่ะนะคู่อาร์เซนอลนะฮะให้อยู่ต่ออาร์เซนอลนะฮะด้วยราคา1ลูกนะครับหรือครึ่งครบลูกดีกว่านะครับนะต่อครึ่งครบลูกตอนนี้อาร์เซนอลจะจ่ายอยู่ที่ rate 0.68 นะฮะหรือ 0.70 ประมาณนี้นะครับนะก็ เลข2เลข2ราคานะครับนะให้เป็นบอลต่อทีมเยือนอาร์เซนอลเป็นบอลต่อ3หน้าเลยนะฮะนะ ต่อเต็มเวลา rate ครึ่งครบลูก1ลูกสูงเต็มเวลานะฮะ2ลูกครึ่งควบ3และสูงครึ่งแรกไม่เกิน1ลูกนะครับครึ่งแรกก็มั่นใจว่าน่าจะมี1ประตูเป็นรองท้องนะครับนะก็ให้เป็นบอลต่ออาร์เซนอลนะครับคืนนี้ คู่ที่2นะครับ ฟุตบอลลาลิก้าสเปนรอบเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับนะ นะครับนะก็เป็นคู่เอสปานยอนเจอกับเรอัลบายาโดลิดนะครับนะคู่นี้เองเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับทีมอันดับ18นะครับเอสปานยอนเนี่ยต่อราคาด้วยราคาครึ่งลูกไหลลงเหลือปปทีมเยือนนะฮะเรอัลบายาโดลิดนะครับนะ อันดับ15เป็นทีมเยือนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูราคาน้ำของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับนะ ราคาน้ำที่เปิดมาวันนี้นะฮะถึงแม้จะเป็นการไหลลงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว rate ปัจจุบันยังเป็นครึ่งลูกอยู่นะฮะไม่ใช่ไหลลงนะครับนะเป็นไหลต่อนี่แหละนะฮะราคาจ่ายน้ำรถ2ฝั่งทางด้าน rate เอสปานยอนนะครับจ่ายน้ำรถ2ฝั่งเลย 1.12 ครับก็ 1.11 สกอร์สูงไหลขึ้นจาก2ควบ2ครึ่งน้ำล้นนะครับนะน้ำล้นสกอร์ต่ำแล้วก็กลายเป็น2ลูกครึ่งน้ำล้นสกอร์สูง นะครับบอลรองเนี่ยน้ำต่ำ2ฝั่งเลยนะส่วนเบส365ก็ประมาณเดียวกันนะครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มของทั้ง2ทีมมันก่อนเลยดีกว่านะฮะ6นัดหลังสุดของเอสปานยอนก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่า6เกมที่ลงเล่นไปนะฮะเป็นการชนะหมด2เกมแพ้3เกมเสมอขออภัยนะ6เกมหลังสุดของเอสปานยอนนะเป็นการชนะได้แค่เกมเดียวนะครับนะเสมอ2แพ้3นะครับ3นัดหลังสุดก็โอเคใช้ได้เสมอ2แพ้1นะครับนัดล่าสุดเสมอมาส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับเรอัลบายาโคลิดนะครับเรอัลบายาโดลิดนะครับนะก็6นัดหลังสุดก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็สูสีกับเอสปานยอนเหมือนกันก็ถือว่าฟอร์ม เท่าๆกันนะครับนะ6นัดหลังสุดของเรอัลบายาโดลิดนะครับนะชนะไปทั้งหมด2เกมเสมอ3เกม เอาไปนะแพ้3เกมแล้วก็เสมอ1เกมนะครับ3นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการเสมอ1ชนะ1แล้วก็เสมอ1นะครับนะนัดล่าสุดเสมอมาเหมือนกันส่วนทางด้าน head to head หรือสถิติการมาเจอกันในรอบ6นัดที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2013 จนถึงปี 2020 นะครับนะ มีเสมอทั้งหมด1เกมนะครับเอสปานยอนเนี่ยเอาชนะไปทั้งหมด3เกมเรอัลบายาโดลิดนะครับชนะไป2เกมนัดล่าสุดเรอัลบายาโดลิดชนะมา2-1ในบ้านก่อนหน้านี้เรอัลบายาโดลิดก็ชนะไป2-0นอกบ้านนะครับนะนอกนั้นก็จะย้อนไปมากเหลือเกินนะครับเอสปานยอนชนะไป2เกมนะ เรอัลบายาโดลิดชนะ3เกมโอ้โหก็ถือว่า มันหลายปีแล้วนะครับนะส่วนสถิติการเล่นในบ้านนอกบ้านของทั้ง2ทีมนะครับเอสปานยอนนะครับ6เกมที่ขออภัยนะ4เกมที่เล่นมาในฤดูกาลนี้ที่เล่นในบ้านนะไม่เคยชนะใครเลยยิง1เสีย3ยิง5เสีย10นะครับนะก็ถือว่ายิงน้อยเสียเยอะนะครับเสียเฉลี่ยเกมละ2ลูกเลยนะฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในฤดูกาลนี้ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับเรอัลบายาโดลิดเองนะครับนะ4เกมที่ลงเล่นในฤดูกาลนี้ก็ถือว่า ที่ลงเล่นเป็นทีมเยือนนะชนะ1เสมอ1แพ้2ยิง5เสีย9ก็ยิงน้อยเสียเยอะนะก็ฟอร์มนอกบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ดีเอกว่าเอสปันยอนอยู่เยอะนะครับนะคู่นี้เองนะครับนะฟอร์มปัจจุบันก็ถือว่าสูสีกันส่วน head to head เนี่ยก็ย้อนหลังเกิน2ปีแล้วนะครับนะก็2ปี3ปี4ปีแล้วนะครับนะใครอาจจะมองว่าบอลทีมเยือนเนี่ยวันนี้ได้เปรียบนะแต่วันนี้ที่ราคามานะราคาเปิดมาครึ่งลูกไม่ใช่ปอปอนะฉะนั้นวันนี้เอสปันยอนต้องมีชนะ1เม็ดแน่นอนนะครับด้วยฟอร์มที่ตกต่ำไปอยู่พอสมควรนะแล้วก็เอสปันยอนเองนะครับอยู่ในโซนตกชั้นตอนนี้ก็มันอยู่ในช่วงต้นฤดูกาลอยู่นะแต่เขาก็ต้องทำแต้มขึ้นมานะวันนี้มั่นใจว่าเอสปานยอนจะต้องเก็บ3แต้มได้นะครับให้เป็นบอลต่อเอสปานยอนนะครับนะและครึ่งแรกอาจจะมียิงหรือเปล่านะครับนะผมก็ ให้ไปเลยแล้วกันนะให้เป็นบอลต่อวันนี้อาร์เซนอลนะครับต่อครึ่งลูกไปเลยนะครับผมว่าวันนี้เอสปานยอนต้องเก็บ3แต้มได้แล้วก็สกอร์สูงครึ่งแรกมีเม็ดหนึ่งนะครับให้ต่อเอสปานยอนครึ่งลูกและสูงครึ่งแรกเลทครึ่งลูกและเลท1ลูกนะครับกดสนได้ก็กดนะ และคู่ที่3คู่สุดท้ายนะครับฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับรอบเวลา 19 นาฬิกาหรือ1ทุ่มของบ้านเรานะฮะ วีบอกนะครับทีมอันดับ3ของตารางนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอเดนเซ่ทีมอันดับ10ของตารางทีมเยือนนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาน้ำของ2ทีมก่อนนะครับ6นะขออภัยนะครับราคาน้ำที่เปิดมาวันนี้นะฮะราคาที่เปิดมาเป็นครึ่งลูกไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูกนะครับนะจ่ายน้ำล้นทางด้านบอลต่อ 1.09 นะครับบอลรองเนี่ยนะฮะจ่ายน้ำต่ำมากๆเลยนะฮะ 0.83 สกอร์สูงไหลขึ้นมาจาก2ลูกครึ่งเป็น2ลูกครึ่งควบ3นะครับจ่ายน้ำสกอร์สูงน้ำล้น 1.05 นะครับนะทิศทางเดียวกันกับ เบ็ด365นะวันนี้นะฮะส่วนทางด้านฟอร์มนะครับ6นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้าน V-Box นะครับก็ถือว่าเยี่ยมนะครับเพราะว่า6เกมหลังสุดไม่แพ้กันมาเลยชนะ3เสมอ3 3นัดหลังสุดเสมอเรียบเสมอรวดทั้ง3เกมเลยนะส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับโอเดเซ่ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่า6เกมที่ลงเล่นไปชนะ2เสมอ2แพ้2 3นัดหลังสุดชนะ1เสมอ2ไม่แพ้ใครมาเหมือนกันนัดล่าสุดก็เสมอมาทั้งคู่นะครับส่วนทางด้าน head to head หรือสถิติการมาเจอกันในรอบ6นัดที่ผ่านมานะครับนะมีการเสมอทั้งหมด4เกมแล้วก็ อีก2เกมที่เหลือเป็น V-Box ชนะนะครับในปี 2021 3-2 นอกบ้านของ V-Box และนัดล่าสุดก็ชนะมา 2-1 นอกบ้านของ V-Box นะก็ถือว่า6เกมหลังสุดเนี่ยโอเรเซ่ไม่เคยชนะ V-Box เลยในนัดนี้เองก็ถือว่าต่อแพงมากนะ V-Box นะครับนะส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนอกบ้านนะครับของทั้งสองทีม V-Box นะครับ6เกมที่ลงเล่นเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับนะชนะไป5เสมอ1ไม่เคยแพ้ใครมาเลยยิง12เสีย5ยิงเยอะเสียน้อยยิงเฉลี่ยเกมละ2ลูกเสียไม่เฉลี่ยเกมละลูกเลยขาดเม็ดนึงนะฮะส่วนโอเดเซ่เอง5เกมที่ลงเล่นเป็นทีมเยือนชนะ2เสมอ2แพ้1ยิง7เสีย6นะครับยิงน้อยเสียน้อยก็ถือว่าโอเคใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าฟอร์มในบ้านของทีมเจ้าบ้าน V-Box ในฤดูกาลนี้ถือว่าโอเคเฉียบขาดนะครับแล้วก็ฟอร์มปัจจุบันเองยังไม่แพ้ใครมาเลย head to head ก็ยังเป็นด้าน V-Box ที่ยังไม่เคยแพ้โอเดเซ่ในรอบ6นัดฉะนั้นเลยนะครับคู่ที่3คู่นี้นะครับให้เป็นบอลต่อนะครับนะบอลต่อ หน้าเดียวนะครับบอลต่อ2หน้าดีกว่าให้ต่อ V-Box ด้วยราคาครึ่งลูกหรือครึ่งครบลูกก็ได้ต่อครึ่งลูกตอนนี้น้ำ 0.8010 กินเต็มนะครับและสูงครึ่งแรกด้วย1เม็ดนะครับนะก็ครึ่งแรกคิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ1เม็ดนะรองท้อง สำหรับ3คู่นี้ไปมาทบทวนกันอีกรอบนึงนะครับคู่แรกนะครับนะอาร์เซนอลเจอกับลีดยูไนเต็ดนะคู่นี้ให้ต่ออาร์เซนอลด้วยราคาครึ่งควบลูกหรือ1ลูกสูงครึ่งแรกนะครับนะ เลท1ลูกนะครับเลทไหนก็ได้ไม่เกิน1ลูกและก็สกอร์สูงเต็มเกมนะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับเป็นบอลต่อ3หน้าและคู่ที่2เอสปันยอลกับเรอัลบายาโดลิดนะครับนะคู่นี้นะครับให้ต่อเอสปันยอลด้วยราคาครึ่งลูกนะครับสูงต่ำขอ ให้เป็นสูงครึ่งแรกแล้วกันนะครับนะ1เม็ดหรือครึ่งควบลูกนะและคู่ที่3นะครับ V บอกนะครับบอลต่อ2หน้าเหมือนกันให้ต่อ V บอกด้วยราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกและสูงครึ่งแรกเลท1เม็ดนะครับแล้วก็สรุปตามนี้เลยนะครับ3คู่นี้ไปก็เป็นบอลต่อทั้ง3คู่สำหรับแนวทางที่ให้ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดให้ดีก่อนทำก่อนตามนะครับนะสำหรับวันนี้อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกำลังใจและก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับแนวทางในกลุ่มนะครับเดี๋ยวก็จะ มารีวิววันหลังนะครับนะไม่ได้ทำอีกแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีการแจกสูงแรกอะไรด้วยนะฮะทีเด็ด VIP ในกลุ่มนะครับนะวิธีเข้ากลุ่มง่ายมากก็ลองติดต่อสอบถามดูนะครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าขอทุกคนโชคดีกับแนวทางทีเด็ดบอลที่ให้ไปครับสวัสดีครับผม